ติดตัวกลับเข้ามาครับ หมายเลข 8 ได้บอลจำไว้ครับ ผู้สาประตูว่าไง มาแล้วก็ ลูกนี้จังหวะนี้ได้ไปไหมครับ แม่ปากมา โอ้โห
ต้องได้แหละ โอ้ เอ้ย
โอเคครับ ตรงจุดครับ มา แทงออกมา บังแล้วมาต้องกลับมาตั้งมาที่ทีมงานฟ้าขาวมา เจอหลุมสอง หลุมสองมาจังหวะนี้ ฟาวล์ครับ ฟาวล์ มาวางยกยาวขึ้นมา
เฮ้ย สวย
เอาครับ หาช่องแล้วไหลมาก็ยังใจ
โอ้
เข้าไปสนั่นแม่ ยังจะกลายเป็นโต้กลับแล้วต้องรีบมาเบียดและใช้ท่อน
ติดกำแพงครับ ธาราซาว ซ้ำอีก
อุ้ย อุ้ย
จะหยุด จะหยุด เฮ้ย แต่เต้ ไปไหน
ไม่ทันจริงๆ กล้องตอนนี้ เกมเร็วมาก ไปแล้ว ยังไงจังหวะนี้
เสมอแล้ว 1 ต่อ 1
เข้ามายิงอัดเข้าไป ยังติดอยู่ครับ ยังได้บอลอยู่ทางด้านโนนสูงศรีธานี ยังบอลครับ มันไปเอง โอ้โห อีก อื้อหือ ยังติดผู้รักษา แทงเข้าไปครับ โนนสูงนี่ตัดสนามไป ตัดเข้ามา โอ้โห เป็นลูกยิงที่สวยงามมาก มีอยู่ 4 แต้มครับ ณ สกอร์ตอนนี้นะครับ แล้วก็มัดโนนสูงศรีธานีนี่มีอยู่ 1 แต้ม โอ้โห ทะลุซ้ายไปตัดเข้ามา โนนสูงศรีธานีขึ้นมาทางด้านฝั่งซ้าย อย่าเสียครับตอนนี้ บุกมา 3 ต่อ 3 ก็ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆครับทางด้าน อันนี้นี่ตวัดยิงเอ้ายิงเอา เล่นนี่พยายามจะใช้วิธีของการของตัวเองมาตลอดครับ เอามาอีกแล้วตัดเข้ามาลึกๆจิ้มเอาเรียบร้อยครับ ไม่ได้อะไรขึ้นมาครับ เอาล็อกได้ ยิงเข้าไปเอายิงเข้าไปเอาลูกนี้
กรอกไปนิดเดียวครับ ปาดมาเสา2จุดนั้นพบเรียบร้อยครับโนนสูงศรีธานีครับออกนำไปก่อน1-0ครับจะเล่นหมายเลข8ธีรเดชฤทธิ์กลางครับ โอ้จุด โอ้ไม่พลาดเหมือนกันครับธีรเดชครับ กลับมาเสมอกันครับ ต่อไปคนที่2ครับมารีวิทยาชมภาพช้าธีรเดชเลือกที่จะหลังเท้าลงนี้ก็